เก่งนะแล้วเวลาขึ้นคอนเสิร์ตใส่ชุดแบบนี้มันขยับอะไรสะดวกไหมเก่ง
สะดวกอยู่ครับมันน่าจะชินครับ
สะดวกอยู่
เคยชิน
น่าจะชินด้วยนะ
น่าชินน่าชิน
เพราะแต่ละชุดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแต่ต้องบอกเลยว่า
ครับผม
represent ประเทศไทยได้อย่างดีเลยทีเดียวเลยเส้นทางการเดินทางนี่
ครับผม
ไปยังไงฮะตอนที่ไปนอกจากพี่ป๊อกนั่งรถตู้ไปแล้ว
เราก็นั่งเครื่องไปลงจังหวัดเลยได้เลยค่ะ
เราก็ นั่งเครื่องไปลงครับจังหวัดเลยได้เลย
อ๋อลงเลยได้เลย
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะไปดูกันดีกว่าว่าเส้นทางการท่องเที่ยวของทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ไปครับจังหวัดเลยครับ
เชิญครับ ลองเที่ยวดู อ้าวครับผมวันนี้นะครับรายการลองเที่ยวดู 25 Unseen New Series Game เกมแข่งเที่ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะพาทุกคนท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยกับไลฟ์สไตล์ของผู้เข้าแข่งขันวันนี้ครับวันนี้ผมอยู่กับน้องเก่งกับน้องหญิงครับผม
ครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
บสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
ะ
ั
บวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ภูพระครับ
บ
ใช่ค่ะ
จังหวัดเลยเป็นหนึ่งใน 25 Unseen แห่งใหม่
แต่ว่าวันนี้นะคะหนูเนี่ยไม่ได้พาพี่เนี่ยมาเที่ยวแค่ภูพระอย่างเดียว
ใช่ครับผมเรายังพาไปที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนด่านซ้ายนะครับ
วันนี้เราไปไหนบ้าง แล้วก็มีพระธาตุศรีสองรัก
แล้วก็
โอ้ถ้ากับว่าที่บอกมาคือเส้นทางเที่ยวของวันนี้
ด้วย
ครับผมดังนั้นบอกเลยว่าเต็มไปด้วยวัฒนธรรมความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา แล้วครับคลุมไปด้วยบรรยากาศของทิวทัศน์ของจังหวัดเลย
โอ้โหดูดิครับมาแค่เปิดตัวนะฮะต้องบอกเก่งเลยเก่งนี่คือสายมูเลย
ที่นี่นะครับอยู่ในบริเวณของวัดป่าเย็นศิระนะครับ
อ๋อเป็นวัดป่าใช่ไหมครับ
วัดป่าเย็นศิระครับซึ่งเดิมทีเนี่ย พระพุทธรูปเนี่ยมีโปรเจกต์นะ
ครับ
เขาตั้งอยู่ข้างล่างเขาจะทำเป็น ภูเขาธรรม นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นที่ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะเป็นเขาบอกว่าเป็นที่ที่ประวัติศาสตร์ตอนที่มีคอมมิวนิสต์ นะครับการสู้รบกันเป็นพื้นที่สีแดง
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีตรงนั้นแล้วเนาะก็กลับเป็นสถานการณ์ปกติก็เลยเป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ โอ้โหเนี่ยผมจริงๆแล้วไม่เคยจะมาที่นี่เลยนะเนี่ยไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ด้วยต้องชมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลยนะที่เห็นศักยภาพของที่นี่พระพุทธรูปมาตั้งรวมกันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวกลายเป็น
ครับ
unseen แห่งใหม่ของประเทศไทย
ครับ
โอ้โห
มีความสวยงามครับแล้วก็มีความศรัทธาครับ
ครับ
และส่วนตัวเก่งๆรู้สึกว่าการขึ้นมาแล้วรวมกันนะพี่หญิงเนาะ
ใช่ค่ะ
ของพระมากๆแบบเนี้ยถ้าเกิดใครได้ขึ้นมาสักการะบูชาในแง่ของความเชื่อของชาวพุทธหรือว่าสายมูเนี่ย
ครับ
กลับไปต้องปังมากๆแน่นอนยิ่งพระอยู่สูงคุณขึ้นมาไหว้นะคุณกลับไปคุณจะประสบความสำเร็จมากเท่านั้นนะครับผม
โอ้โห
วันนี้
ค่ะ
ไม่ได้มีเท่านี้
ไม่ได้มีแค่ภูพระอย่างเดียวนะคะส่วนหญิงกับน้องเก่งจะพาพี่ป๊อกไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวต้องตามไปต่อ
ครับ
ครับผม
พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไป
วันนี้เราอยู่ที่วัดพวนชัยครับวัดพวนชัยเนี่ยมีประวัติความเป็นมาของผีตาโขนครับ
ครับ
อยากรู้ไหมครับว่าประวัติความเป็นมาของผีตาโขนมีอะไรบ้าง
อยากรู้สิ
อยากรู้สิ
ข้างในมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็เขาบอกว่ามีผีตาโขนที่เป็นหัวผีตาโขนเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเลย
อ๋อ
อ๋อ
ดังนั้นห้ามพลาดรู้ไหมว่าผีตาโขนมาจากอะไร
คือ
ไม่รู้
เขาบอกว่าผีตาโขนเนี่ยมาจากผีตามคน
ผีตามคน
อืม
ใช่เขาบอกเป็น
คุยพูดแล้วขนลุก
มีเป็นเรื่องเล่าในพุทธประวัติ
ค่ะ
เป็นช่วงที่พระเวสสันดรเนี่ยกำลังเดินทางไป
ครับ
แล้วผีก็เดินตามเพื่อไปอนุโมทนาบุญเขาเลยเอาตรงนั้นมาเป็นกิมมิคแล้วก็สร้างเป็นเหมือนกับศิลปะวัฒนธรรมเลียนแบบผีต่างๆโดยการใช้เขาเรียกว่าศิลปะในพื้นอุปกรณ์
ในพื้นถิ่น
ที่อยู่ในพื้นถิ่นก็จะม
มีหวด
ี
แล้วก็มีทางมะพร้าวอะค่ะที่เป็นตรงโค
หวด ทางมะพร้าว
นใบมันนะคะแล้วก็ทำเป็นลวดลายต่างๆตามที่เราจินตนาการ
ฮะ ทำเป็นลวดลายต่างๆจินตนาการนะครับจริงๆตอนแรกเป็นผีตามคนก่อน
ครับ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาบอกเป็นนายอำเภอเปลี่ยนเป็นผีตาโขนเติมสระโอเข้าไป
ใส่สระโอเข้าไป
เพราะว่าการ movement หรือว่าเวลามองเข้ามามีความคล้ายลักษณะโขน โขนในภาคกลางก็เลยกลายเป็นผีตาโขน ปกติตัวเทศกาลที่เขาจะแห่กันเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณกรกฎาคม
ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้าพรรษาเนี่ย
ก่อนเข้าพรรษานะครับผม
ถ้าใครที่อยากที่จะมา
เที่ยว
เที่ยวนะก็ต้องมาในช่วงนั้น
ก็มาได้เลย
แต่ไหนก็เป็นงาน festival ของจังหวัดเลยเลย
ใช่
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่พระธาตุศรีสองรักแล้วครับพี่หญิง
ใช่แล้วนะคะซึ่งพระธาตุศรีสองรักนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ระหว่างไทยและลาวที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานนะคะว่าไทยและลาวเนี่ยจะไม่ล่วงล้ำดินแดนซึ่งกันและกัน
อ๋อที่มาคำว่าสองรักก็คือไทยกับลาว
ไทยกับลาวใช่ค่ะ
โอเคงั้น
จะเหมือนเป็นพี่น้อง
เราไปสักการะกันดีกว่า
ใช่ค่ะไปข้างในเลยดีกว่านะคะ
ครับ
เป็นไงครับพี่ป๊อกวันนี้สำหรับรูทที่เราจัดให้
ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับวันนี้ถ้าเราไม่ดูผีตาโขนเนี่ยถ้ากับว่าเรามาไม่ถึงด่านซ้ายเลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยแต่วันนี้เนี่ยเราไปเที่ยวมาทั้งวันหิวแล้วอะ
ครับ ครับผมดังนั้นวันนี้เราจัดให้เลยนี
โอ้ย
่
นี่เก่งเป็นคนเลือกเมนูให้เลยนะแต่ก็เพิ่งรู้ว่าเก่งเป็นคนทานมังสวิรัตินะ
ครับผม ครับผมทานมังสวิรัติครับ
โอ้ ทานมา10 ปีแล้วอ่ะ
ครับ
เก่งมากเก่งมาก
แล้ววันนี้ครับเราอยู่ที่อูริคาเฟ่ครับ
ฮะชื่อ
อูริ
อูริ
อะไรนะ
คาเฟ่
อูริ
เอ๊ะชื่อแบบว่าดูไม่ได้แบบเป็นของไทยเลยนะ
เราอยู่ที่เลยแต่ว่าอูริคาเฟ่เนี่ยเป็นชื่อภาษาเกาหลี
แปลว่า
แปลว่าอะไรพี่
พวกเรา
อ้าวเหรอ
อ่
อูรีแปลว่าพวกเราเหรอ
<laughs> ต้องส่ง อูริแปลว่าพวกเรา
ใช
อ้าวอูรีมากินกัน
่
โอเคอูริมากินกัน งั้นเรา
ไม่ น่าเชื่อเลยนะว่าที่เลยเนี่ยจะมีร้านอาหารคาเฟ่ที่แบบว่าน่ารักอะเขาตกแต่งน่ารักนะ
ตัวแต่น่ารักมากแล้วก็มีห้องพักข้างหลังด้วย
โอ้แล้วเขาก็เอาวัฒนธรรมของจังหวัดเลยนี่แหละเนี่ย
มาประดับหมดเลย
ถึงชื่อจะเป็นเกาหลีแต่ข้างในประดับด้วยวัฒนธรรมที่เป็นของทางท้องถิ่นของเขาเลย
โอ
นะค้รับ
นี่แหละเที่ยวสนุกทานอาหารอร่อยเข้าสโลแกนเลยว่าเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
สำหรับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครั
บ๊ายบา
บ
ยเย้
ไม่ดูชิลมากอ่ะ
สบายสบายเป็นเมืองที่แบบว่าเหมาะกับการไปพักผ่อนจริงๆ
ดูชิลมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ดูมีอาหารการกินที่ดีอะค่ะ
แล้วทำไมคะที่มุกดาหารเป็นไงบ้างคะ
ไม่
คุณอาหารเป็นไงครับ
เดี๋ยวดู
เอายังไง
ได้ยังไง
ยังไม่
เออ
present จะให้โหวตแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรกินเลยเหรอตรงนั้นน่ะ
เหมือนพาแบบไปออกค่ายธรรมะค่ะประมาณนั้น
ได้ไหม
<laughs> ใช่
ไม่แต่ว่าไปภาคอีสานสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการไปสักการะนะฮะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
ต่างๆจริงๆนะเที่ยววัดก็สนุกได้ครับผมไม่สนุกและสวยงามด้วยนะครับต่างชาติถึงมากันแบบว่าล้นหลามเลยนะครับผมทางภาคอีสานบ้านเราแล้วเขาเรียกอะไร ผีตาโขนใช่เหมือนประเพณีของเม็กซิโกเลยเม็กซิโกก็มีเทศกาล
อ๋อผ
ผีแบบนี้เหมือนีกัน
ที่เป็นไอ้หัวกะโหลก
ใช่แล้วเขาก็จะมีแต่งชุดออกมาเป็นพาเหรดกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงเป็นเรื่องของศาสนาเขาเหมือนกันของบ้านเราก็มีเหมือนกันใช่ไหมเป็นการแสดง
ครับ ครับ ครับผม ของบ้านเราจะลิงก์กับศาสนาพุทธนะครับเป็นช่วงที่แบบเหมือนต้อนรับ
ครับ
พระพุทธเจ้าแล้วก็ เป็นการถอดแบบของความเชื่อต่างๆแล้วก็ออกมาเป็น festival จริงๆต้องบอกเป็น festival ระดับโลกเลย
ครับผม
นะครับผมผีตาโขนเป็น festival ระดับโลก
ต้องถามทางคุณวรวิทย์กับทางคุณกนกวรรณครับว่าตอนนี้จังหวัดเลยเปิดสำหรับการท่องเที่ยวอย่างเต็ม steam ขนาดไหนบ้างครับตอนนี้
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตอนนี้ททท.สำนักงานเลยเองนะครับเราก็พยายามที่จะโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางที่จะไปเที่ยวชมทะเลหมอกนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปิดฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับทางททท.เองเนี่ยเราก็ชูเกี่ยวกับเรื่องตัวสินค้าและบริการของจังหวัดเลยนั่นก็คือ คำว่าภูครับหรือภูเขาที่เรารู้จักกันนะครับโดยใช้ชื่อทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องภูครับของจังหวัดเลยด้วยกันเนี่ยมา grouping มา 20 ภูนะครับก็คือจะเป็น 20 ภูต้องไปดูที่เลยครับผม ซึ่ง ถือได้ว่าแบบ
แค่ฟังชื่อก็น่าไปแล้วนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างภูพระที่คุณเก่งกับคุณหญิงไปในวันนี้ก็ถึงว่าอยู่ใน 20 ภูตัวนั้นด้วยครับผม
ครับ
ใช่ครับ
เราโชคดีเพราะว่าจริงๆแล้วมีโอกาสได้ไปเลยหลายครั้งแต่ตรงนี้บอกเลยว่า unseen จริงๆและเป็นแบบที่ใหม่
เป็นสถานที่ที่แบบว่าเรายังไม่รู้เลยอะว่าจังหวัดเลยมีที่เที่ยวแบบนี้ด้วยหรอ
ใช่ครับผม
และอย่างหนึง
ตอนไปอากาศหนาวไหมคะ
ตอนเช้าหนาว
ตอนเช้าหนาวครับ
ใช่
เช้ากับกลางคืนอากาศเย็น
อ๋อแต่กลางวันก็ปกติแต่ถ้าเกิดช่วงเช้าก็จะมีหมอกไหม
เหมือนแดดแบบแดดเย็นๆอ่ะ
ใช่แดดเย็นๆก็คือเรารู้แล้วว่ามันเข้าหน้าหนาว
เข้าหน้าหนาว
ถ้าตอนไหนที่เรานั่งรถผ่านที่มันเป็นร่มไม้เนาะเราก็จะรู้สึกเย็นๆเพราะว่าในระหว่างทางที่ขึ้นภูพระเนี่ยเราจะผ่านต้นไม้ใหญ่ด้วยระหว่างทาง
แล้วแต่พูดถึงพระพุทธรูปกว่าจะขึ้นไปอยู่บนนั้นครบได้ทุกองค์คือต้องหมายแรงศรัทธาของคนนะเพราะว่าต้องถูกสร้างโดยกัลยาณมิตร
กันนะพี่ได้นับกันไหมพี่ป๊อกนับไหม
นับครับ
ทั้งหมดกี่องค์
89 องค์
89อ่ะวิ่งเลย89
อย่าลืม
ก็เห็นเขาได้โชคกันเลยมา89เอามา
เราต้องไปก่อน
พี่ตีเขาแนะนำแล้วอย่าลืมกลับด้วยนะ 89
89
89 ออกไปแล้วค่ะก็คืองวดเมื่อกี้
อ๋อ มันเคยออกซ้ำกันหลายงวดมากไม่ต้องตกใจ
จบไปแล้วกับทีมแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอีกทีมหนึ่งจะลองเที่ยวได้สนุกขนาดไหน พักสักครู่ครับ